And about the way of life,
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพชรบูรณ์ของเราค่ะ
they show the livelihood. For example, planting, fishing, farming, followed by the sufficiency economy of King Bhumibol.
จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หลายๆคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่ามีวัน
Now, please enjoy with Kauna community.
สำคัญวันหนึ่งค่ะ ของทางเทศบาลตำบลพุ เตยนะคะ
Thank you.
ในวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ที่ผ่านมากับงานบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะคะ ซึ่งจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ รายการเพชรบูรณ์ของเราก็ได้นำภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะ ของการเคลื่อนขบวนนะคะ การแห่บั้งไฟเอ้ขบวนรำแล้วก็รวมทั้งขบวนวิถีชุมชนด้วยนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ว่าในปีนี้เนี่ยมีความยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าหลายๆคนค่ะเรียกร้องกันมานะคะ ว่าภาพบรรยากาศช่างสนุกสนานเหลือเกินนะคะ แล้วก็บางคนที่มีโอกาสได้มาที่งานในครั้งนี้แล้ว อยากจะมีโอกาสได้เห็นภาพบรรยากาศแห่งความสนุกสนานเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เราเลยจัดเต็มนะคะ เอาใจให้กับคุณผู้ชมค่ะ รายการเพชรบูรณ์ของเราเราจะนำเสนอภาพบรรยากาศความสนุกสนานของงานประเพณี
จังหวะช้าๆเริ่มต้น ถ้าเป็นภาษากีฬาเขาเรียกว่าการวอร์มก่อน warm up
บุญบั้งไฟนะคะที่
อบอุ่นร่างกายนะครับ
ที่นี่เลยนะคะ ที่ตำบลพุเตยนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราจะรวบรวมภาพบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่ในช่วงบ่ายนะคะของวันที่ สิบแปด ค่ะ ซึ่งก็คือบรรยากาศด้านหลังของแนนตรงนี้นะคะนี่เป็นบรรยากาศของการ
ผู้ส่งเข้าประกวดนะครับก็คุณ กัลยาพลเยี่ยมนะครับ
ประกวดนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ
ประธานชุมชนก้าวหน้านะครับ
รถนะคะแห่ขบวนบั้งไฟเอนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่ค่ะเป็นลานของการแสดงนะคะ ขบวนรำนางรำต่างๆ แล้วก็
สำหรับการละเล่นพื้นบ้านและวิถีไทยนะครับวันนี้เป็นการทำมาหากินในหมู่บ้านหรือชุมชนนะครับเช่นการปลูกผักเลี้ยงปลาทำนาทำสวนเอาไว้กินเอาไว้ขายตาม
รวมทั้งขบวนของวิถีชุมชนด้วยวิถีชาวบ้านด้วยนะคะ กรรมการค่ะกำลังพยายามตัดสินกันอยู่อย่างเคร่งเครียดแต่ว่าอยู่ภายใต้บรรยากาศของความสนุกสนานจริงๆนะคะแล้วก็ รวมทั้งภาพบรรยากาศของวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ความสามัคคีในชุมชนด้วยนะครับ
วันพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันนะคะการ
ครับบางครั้งบางทีนั้น
จุดบั้งไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นบั้งไฟสูงหรือว่าบั้งไฟหมื่นนะคะแล้วก็รวมทั้งบั้งไฟแสน
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดก็ดีหรือต่างอำเภอก็ดีก็จะได้รับทราบว่าวิถีชีวิตของชุมชนก้าวหน้าเขาอยู่กันอย่างไรนะครับ
แล้วก็มีไฮไลท์พิเศษนะคะกับการจุดโชว์นะคะบั้งไฟล้าน และพิเศษที่สุดเลยคือบั้งไฟสิบล้าน ทั้งหมดนี้เดี๋ยวจัดให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนในรายการเพชรบูรณ์ของเราจะสนุกสนานขนาดไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะ
แล้วต้องบอกเลยนะว่า นอกเหนือจากในเขตพื้นที่ชุมชน ของอำเภอวิเชียรบุรีแล้วนะน้องนัท
ลงหรือว่าเสร็จสิ้นการประกวดมอบถ้วยรางวัลมอบรางวัลต่างๆจนกว่าจะจบนะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกชุดนะครับที่
อันเบ็ดนี่แหละตอนนี้เลย
เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเฮ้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 
เสร็จแล้วขอนะ
จะไปทำประหลัดขิก
จะให้พี่โจ้ไปเล่นที่บ้าน
ท่านกำลังชมวัดพุเตยวนารามครับ เป็นลำ
เชิญครับ
เจ้าของไร่อ้อยจาติวงศ์ครับคุณวิไล
เป็นอีกหนึ่งชุมชนเลยทีเดียวที่ความพร้อมเพรียงความยิ่งใหญ่
โจ้ทุกคณะทุกขบวนปีนี้
ลำบากใจมาก
ดีนะที่เราไม่มีผลต่อการตัดสิน
ใช่แล้ว
สนุกอย่างเดียว
ใช่แล้ว เออ เออ สุดท้ายจริงๆ นี่
จบได้ยังเนี่ย
ยังมีการส่งกันอีก
ยังยัง
อันดับสองได้แก่
องค์การบริหารส่วนตำบลโพขามและซับน้อย
องค์การบริหารส่วนตำบลผู้ขามและองค์การบริหารส่วนตำบลซับน้อยครับ
ขอเรียนเชิญ องค์การบริหารส่วนตำบลภูขามซับน้อยออกมาแล้วครับ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ได้แก่
องค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมบูรณ์
ทรัพย์สมบูรณ์ครับ นายกสุทธิพงษ์เอี่ยมอ่องรับรางวัลอีกแล้ว
และรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้แก่ชุมชนวัดพุเตยประสิทธิ์
วัดพุเตยประสิทธิ์นะครับปีนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับขอเชิญตัวแทนของชุมชนสองคนด้วยกันนะครับ หญิงหนึ่งชายหนึ่งนะครับรับรางวัลถ้วยพระราชทานในปีนี้
ขอความกรุณาทุกท่านได้ยืนขึ้นครับ เพลงสรรเสริญเตรียมนะครับ ครับถือว่าเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งในปีนี้ และได้ครองถ้วยพระราชทานคะแนนรวมรับงานครับ ทั้งหมดยืนครับ ช่วยกันครับช่วยกัน ลงมาแล้วหันหน้าเข้าหาพระพักตร์ครับ ทั้งหมดยืนครับถวายความเคารพแถวตรง ร่วมกันร้องเพลงพร้อมๆกันครับ ถวายพำนักทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญครับ
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับสุดยอดแชมป์ของประเพณีบุญบั้งไฟประจำปีนี้นะคะพวกเขาก็คือ นี่เลยค่ะชุมชนวัดพุเตยนั่นเองนะคะถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพอยู่ข้างๆนั้นตรงนี้แล้วค่ะแล้วก็นี่เลยนะคะก็คือท่านผู้นำชุมชนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ท่านผู้นำคะรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ดีใจมากครับทำสำเร็จเลยครับ
ทราบมาว่าครั้งนี้เนี่ยโค่นแชมป์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
กวาดรางวัลเยอะทีเดียว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะหายเหนื่อยไหมคะกับการฝึกซ้อมมา
หายเหนื่อยครับ ดีใจมากนะครับเพราะว่าความพยายามนี้ทำมาสองปี เพราะว่าแรงในชุมชนมีความสามัคคี
อ่าแล้วก็ในปีนี้ได้คว้าแชมป์แล้วนะคะเลยอยากจะถามว่าจะมีการวางแผนสำหรับการป้องกันแชมป์ในปีหน้ายังไงบ้างคะ
ก็งานอะไรก็แต่ก็ผมก็จะทำดีที่สุด
ค่ะ
ก็ผมมีกำลังใจอย่างหนึ่งคือว่าผมมีนายกจินตนา คอยให้กำกำลังใจ ก็ผมก็ขอขอบคุณนายกที่ให้กำลังใจผมมาตลอดครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะอยากให้ท่านผู้นำนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องความร่วมมือกันนะคะของชุมชนวัดพุเตยหน่อยค่ะที่ทำให้ประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ครับครับผมขอขอบคุณชาวชุมชนวัดพุทธประสิทธิ์คณะกรรมการเก้าคนนี่ทำไม่สำเร็จครับ ถ้าชาวชุมชนไม่ให้ความร่วมมือ เพราะฉะนั้นแล้วก็ผมดีใจมากครับที่ชาวพี่น้องชุมชนวัดพุทธประสิทธิ์ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้เรายังมีบรรยากาศความสนุกสนานอีกหนึ่งวันกับการแข่งขันจุดบั้งไฟนะคะสนุกสนานอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามกันแต่ว่าวันนี้แนนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมๆกับสมาชิกนะคะแชมป์ทั้งหมดนี้เลยลาไปพร้อมกันเฮ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
พิธีสงฆ์ก่อนพิธีสงฆ์ก่อน
คุณผู้ชมคะและมาวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้วค่ะของประเพณีบุญบั้งไฟที่เทศบาลตำบลพุเตยนะคะเป็นยังไงบ้างคะท่านนายกคะสำหรับกิจกรรมวันที่สองวันนี้
ก็วันวันนี้นะคะเป็นการแข่งการจุดบั้งไฟสูงค่ะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ
ค่ะ สนุกสนานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเวลาประมาณ สิบโมงแต่ว่าคนมาเต็มลานแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรบกวนท่านนายกนะคะให้เราพาไปชมหน่อยค่ะว่าการเตรียมความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันแต่ละพื้นที่นะคะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
งั้นเชิญเลยค่ะทุกคนคะมาเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กันตรงบรรยากาศของลานที่เรียกว่าเป็นจุดของการประดิษฐ์การเตรียมความพร้อมเลยสำหรับการจุดบั้งไฟใช่ไหมคะที่ของของข้างหน้าเราตรงนี้นี่คือบั้งไฟอะไรคะ
ค่ะ บั้งไฟแสนค่ะ
บั้งไฟแสนปกติในการแข่งขันนี่จะมีบั้งไฟแบ่งเป็นประเภทอะไรบ้างคะท่านนายก
ค่ะ มีบั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน บั้งไฟล้าน แล้วตอนนี้ก็มีบั้งไฟสิบล้าน
อ๋อ โอ้โห
ค่ะ
อ๋อแล้วคือค่าของตัวเลขที่ต่างกันนี่คือบ่งบอกถึงอะไรคะ
อ่า น้ำหนักของดิน
อ๋อคือยิ่งถ้าถ้า
ดินปืนดินประสิวอะค่ะ
ถ้าหน่วยเยอะเยอะเท่าไหร่ก็คือจะยิ่งมีขนาดแล้วก็จำนวนของดินประสิวที่มากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ ใช่ รวมทั้งถึงท่อที่ใช้ทำด้วย
โอ้ค่ะแต่ข้างหน้าของเรานี่คือบั้งไฟแสน
ต้อง ต้องถามเจ้าของที่ ที่นำมาด้วยค่ะ
ผู้ประดิษฐ์ดีกว่านะคะเรียกว่าเป็นวิศวกร
ค่ะผู้ประดิษฐ์ค่ะ
<laughs> วิศวกรหนุ่มของเราสวัสดีค่ะคุณพี่คะ
ครับ
อยากให้อธิบายหน่อยคะว่าขั้นตอนในการทำบั้งไฟแสนเนี่ยยุ่งยากขนาดไหนต้องเตรียมการขนาดไหนคะ
ก็มันก็ไม่ยากหรอกครับ
ก็ตั้งแต่พอดินไปซิวไปอ่ะ
เฉพาะดินประสิวก็ มันห้าร้อยกว่าครับห้าร้อยกว่าโลแล้วครับ
ห้าร้อยกว่ากิโลสำหรับหนึ่งลำเนี่ยเหรอคะห้าร้อยกว่ากิโล
โอ้ตัวนี้สามร้อยครับตัวนี้
ตัวนี้สามร้อยบั้งไฟแสนตอนนี้สามร้อย
ความยาว ความยาว
ยาวสี่เมตรครับ
สี่เมตรแล้วคือทุกอย่างเนี่ยเรามาเตรียมกันสดๆที่นี่เลยหรือว่าเราต้องเตรียมมาจากที่บ้านก่อนส่วน
เทเลยเท
เตรียมมาจากที่บ้าน
หนึ่งคะ เตรียมมาจากที่บ้านก่อนส่วนหนึ่งแล้วมาที่นี่คือเป็นขั้นตอนของการผูก
ประกอบหาง
อ๋อแล้วเดี๋ยวพอเวลาที่เราจะจุดนี่เราต้องทำยังไงคะคุณพี่
นะ
เวลาเราจะจุดเราต้องทำยังไงคะ
ล่างล่าง
โอ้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 นี่เลยตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
ไฟอยู่ครับก็ล้างน้ำไฟอยู่ครับล้างล้างน้ำ
อ๋อต้องอู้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 
เขาจะแช่น้ำเขาจะแช่น้ำไว้ก่อนสักสิบนาทีแล้วก็เทออกแล้วก็ล้างให้มันสะอาดให้มันเอี่ยม
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
เขาก็ไม่ใช่
อ๋อทำไม
น้ำต้องแช่ก่อนนะครับ
แล้วนี่คือน้ำอะไรคะ
น้ำธรรมดาเราเนี่ยนะครับเอาไปแช่แช่
อุ้ยทำไมดำขนาดนี้คะ
ก็ก็ก็รูมันมันยาวนะครับสี่เมตรรูใหญ่ด้วยครับก็ต้องแช่น้ำให้น้ำเยอะ
อ๋อ อ๋อ
แช่มันดินประสิวนี่อ่อนตัวนิ่มตัว
ค่ะ อ๋อเป็นการเอาน้ำใส่เข้าไปเพื่อให้ดินประสิวเนี่ยนิ่มตัว
ครับ ให้ให้มันดูดน้ำไปมันอ่อนตัวไงครับพอมันแห้งๆแล้วจะจะเกิดระเบิดได้
อ๋อโอ้โห โอ้โห
ระเบิดครับระเบิดถ้ามันร้อน
ต้องทำให้เปียกต้องทำให้นวลเพื่อที่เขาจะได้สามารถที่จะจุดแล้วก็พุ่งขึ้นไปข้างบนได้
ครับครับครับ พอพอเปียกแล้วพอพอมันเปียกแล้วเรามาผัดให้มันแห้งแล้วก็จุด
อ๋อ
ครับผมจะมีความชื้นอยู่ข้างในอยู่
ถ้าสมมติ ถ้าสมมติว่ามาแห้งๆแต่ตอนแรกเลยอย่าจุดปุ๊บระเบิด
ปุ๊บก็ระเบิดครับ
ต้องทำให้เปียกก่อนแล้วทำให้แห้งอีกทีนึง
ครับครับผม
โอ้ขั้นตอนยุ่งยากมาก
ครับผม
สุดยอดเลยนะคะภูมิปัญญาของคนไทยเรา ท่านนายกคะถ้าเปรียบเทียบจากก่อนหน้านี้ค่ะที่เราเคยทำเป็นประเพณีมาหลายๆปีแล้วค่ะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปีนี้ก็มากขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะ
มากขึ้น อืม
ปีที่แล้วใหญ่ เอ่อ แล้วก็โดยเฉพาะขนาดบั้งไฟที่นำมาจุดก็ใหญ่ขึ้นค่ะเพราะเพราะว่าบั้งไฟสิบล้านก็เพิ่งมีมาได้แค่
ขึ้นไปร้าน
สองสาม ปีเอง
อืมบั้งไฟสิบล้านนี่คือเพิ่งคิดค้นวิทยาการมาได้ไม่นาน
ค่ะ
แล้วของเราก็เป็นเจ้าแรกๆเลยที่ได้มาโชว์กันที่นี่ด้วย
เอ่อ ใน ในแถบภาคเหนือ
ในแถบภาคเหนือนี่คือเรานี่คือ the best เลยคือที่หนึ่งเลยใช่ไหมคะแล้วจำนวนคนล่ะคะผู้ที่มาร่วมแข่งขันผู้ที่มาร่วมชมเนี่ยค่ะเทียบจากปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เยอะค่ะ เพิ่มขึ้น ปีที่แล้ว เอ่อ มีประมาณ ยี่สิบ บั้ง ปีนี้ก็ ยี่สิบห้า บั้งเนี่ยค่ะ
โอ้บั้งก็เยอะขึ้นด้วย
ค่ะเยอะขึ้น เยอะขึ้น จำนวนเยอะขึ้น
บั้งก็เยอะขึ้นคนดูก็เยอะขึ้นแล้วก็บั้งขนาดของบั้งที่มาแข่งก็ใหญ่ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะอันนี้คือบั้งไฟแสน
ค่ะ ใช่ค่ะ บั้งไฟแสนค่ะ
ถ้าถ้าอันข้างล่างข้างล่างนี่คือ
แสน แสนค่ะ
บั้งไฟแสนเหมือนกันคราวนี้เริ่มอยากเห็นแล้วว่าบั้งไฟล้านบั้งไฟล้านจะขนาดใหญ่ขนาดไหน
อือฮึ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะค่ะ
จากเมื่อสักครู่นะคะเราได้เห็นบั้งไฟแสนก็ว่าใหญ่มากแล้วนะคะ คราวนี้มาดูกันต่อนี่คือ
บั้งไฟล้าน
บั้งไฟล้านเลยนะคะ บั้งไฟล้านนี่จะมีความแตกต่างกับบั้งไฟแสนยังไงบ้างคะ
ก็ขนาดครับขนาดแล้วน้ำหนักดินประสิวจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยกิโล
อืม โอ้อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นคือสามร้อยกิโลอันนี้กี่กิโลคะ
สามร้อยกิโล อันนี้สี่ร้อยกิโล
สี่ร้อยกว่ากิโลโอ้โหแล้ว
ครับผม สี่ร้อยกิโล
แล้วอย่างนี้ความยากง่ายในการผลิตเนี่ยค่ะต่างกันเยอะไหมคะ
ก็ต่างกันที่ขนาดนะครับคือว่าการการอัดก็ใช้เวลานานกว่ากันอัดก็ใช้ใช้แม่แรงไฮดรอลิก ไม่ใช่คนไม่ใช่คนโถคนตำเมื่อก่อน
อ๋อ โอ้แรงคนไม่ไหว
ครับผมต้องไฮดรอลิก
ใช่ไหมคะ
ครับผมน้ำหนักดินประสิวก็เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
ครับเวลาการอัดก็นานเข้าครับผม
ค่ะ แล้วหนูสงสัยมากเลยว่าโอเคหนูเห็นแล้วว่าบั้งไฟเนี่ยคือทำจากท่อ พี วี ซี ประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วทำไมเราถึงต้องผูกมีการผูกติดกับไม้ไผ่แล้วก็ต่อยาวไปขนาด
เพื่อให้มันมีน้ำหนัก balance กันนะครับว่า ระหว่างเวลามันลงนะครับแต่ให้มันได้เวลาเยอะๆเพราะมีการแข่งขันกันไงครับ
ฮะ
เพราะจุดไม่ได้จุดทิ้งจุดเวลาแข่งขันกันที่หนึ่งสองสามเพราะหนึ่งได้สามหมื่น
อ๋อ
สองได้สองหมื่นอย่างเงี้ยครับมันต้องมีน้ำหนักแข่งกันบั้งไฟนี้ลงช้าที่สุดได้เงินเยอะได้รางวัลที่หนึ่ง
อู้ โอ
เขาเอาเวลาเขาเอาเว้ลาแข่งขันกัน
อ๋อแล้วคือหางตัวนี้เนี่ยเหมือนกับช่วยในการทรงตัวคล้ายๆเหมือนถ้าสมมติเป็นเรือคือหางเสือ
ครับผมหางเสือ
ในการที่จะบังคับทิศทางให้อยู่บนอากาศได้นานที่สุดแล้วก็ตรงที่สุด
ครับผม ครับผม
โอ้ นี่เลย
เวลาเวลามันลงมาก็จะลักษณะนี้ครับนอนลงมาอย่างนี้ ให้นอนลงมาลักษณะนี้เวลาบั้งไฟลงมาก็นอนมาลักษณะที่เราเห็นนี้นะครับครับผม
อ๋อเหรอคะเขาจะมาเป็นแนวนอนอย่างนี้เลยไม่ได้มาเป็นดิ่งๆอ๋อ
ครับผม ถ้าถ้าเอาหัวทิ่มลงมาก็จะลงเร็วเขาเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาว่าทำยังไงได้ที่มันจะนอนลงมาที่เขาบอกว่านอนนอนมานอนมาครับ
นอนมา <laughs> อ๋อมาจากบั้งไฟ
เออที่พิธีกรท่าว่านอนมานอนมาแล้วครับนอนมาแล้วนะครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้
นั่นเนี่ยจะนอนมาลักษณะนี้
โอ้โหคนไทยนี่สุดยอดมากเลยนะคะคิดค้นคือแค่คิดให้จุดขึ้นไปได้นี่ก็ลำบากแล้ว
ครับครับ ครับ
แล้วยังต้องมีการแบบว่าบังคับทิศทางและให้ลงมาในแนวนอนเพื่อที่จะถ่วงน้ำหนักให้ช้าลง
แล้วก็ แบบครับผมให้ ได้ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะท่านนายกคะขออนุญาตถามท่านนายกหน่อยดีกว่านะคะว่าเห็นมีการแข่งขันประเพณีจริงๆแล้วบั้งไฟการแข่งขันประเพณีบั้งไฟเนี่ยมีมานานประมาณแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณ สิบสี่ ปีค่ะ
สิบสี่ปี
ค่ะ
สิบสี่ปีนี่คือเป็นการแข่งขันที่ว่าจัดขึ้นอย่างเป็นทางการ
ใช่
แล้วก็คือท่านนายกจินตนาเป็นคนที่
ค่ะ
เอ่อเป็นแม่แรงเป็นหัวหลักหัวแรงในการที่เริ่มต้นทำงานเลยเหรอคะอุ้ยนึกย้อนไปตอนนั้นท่านก็น่าจะอายุประมาณยี่สิบนิดๆเองก็เริ่มต้นทำงานใหญ่อย่างนี้แล้วเหรอคะ
ค่ะ ก็จริงๆเกิดจากความร่วมมือของ เอ่อ ชุมชนนะคะ ที่ ที่มาร่วมงานกับทาง ทางเทศบาล เพราะจริงๆแล้วเขา
อืม
เขาเล่นกันอยู่แล้ว แต่เล่นเขาเรียกกันว่าเล่นกันเป็นคุ้ม
อ๋อ ค่ะ
ค่ะนะคะ แต่ละหมู่แล้วมา คือพอได้เริ่มมาเป็นนายกนะคะ ก็คิดว่า เออ น่าจะนำตัวนี้มา มาจัดให้เขาเป็นริ้วขบวน มีการแข่งขัน เพราะจริงๆใจเขาก็รักอยู่แล้วในตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เพื่อมาสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วย
ก็เรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์นะคะที่มองเห็นสิ่งที่ประชาชนต้องการอยู่แล้วสิ่งที่ประชาชนเนี่ยมีความสุขอยู่แล้วนำมาต่อยอดให้สานต่อให้เขาได้เติมเต็มความสุขของเขาให้ดีที่สุดหนึ่งปี
ใช่ ค่ะ
มีหนึ่งครั้งนะคะที่ทุกคนจะได้มามีความสุขกันแบบนี้
ใช่
หันมาถามคุณพี่บ้างดีกว่านะคะ ในฐานะที่เราเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับบั้งไฟมาตั้งแต่อดีต อยู่ดีๆวันหนึ่งท่านนายกจินตนานะคะ หันมาสร้างแล้วก็ผลักดันให้กลายเป็นประเพณีใหญ่ระดับจังหวัด แล้วก็เป็นระดับเรียกว่าภาคเหนือใหญ่ที่สุดของภาคเหนือเลย รู้สึกยังไงบ้างคะคุณพี่
ก็รู้สึกว่า มีความดีใจที่ท่านนายกมองเห็น ประเพณีของเราซึ่งอีสานเป็นตัวตั้งตัวตีมาแล้วท่านได้ส่งเสริมประเพณีอีสานให้โตในภาคเหนือและในในพุเตยของบ้านเรานี้จะเป็นคนอีสานสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และท่านก็เห็นความสำคัญของคนพุเตยของบ้านเราที่จะอยู่ด้วยกันแบบ แบบแบบมีความสามัคคีในชุมชนเพราะชุมชนแต่ละชุมชน
ค่ะ
อุดไม่ทันเลย
ก็เป็นคนอีสานมากก็ดึงดึงคนชุมชนก็มารวมกัน
ค่ะ
แต่ก่อนนี้บั้งไฟเราจะจุดชุมชนกับชุมชนมันนะครับ ของใครของมันคือชุมชนแต่ละชุมชนจุดจุดไม่เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือก็อยู่เป็นของตัวเองกันไป
คือจุดแก้บน จุดถวายเจ้าพ่อจุดแก้บน
อาค่ะ
แล้วเมื่อนายกมาเป็นนายกปุ๊บท่านดึงรวมมาเป็นรวมจุดเดียวกันให้เป็นก้อนเดียวกันในชุมชนของเราในบ้านของเรานี่แหละครับคือความภูมิใจที่ท่านมองเห็นการไกลว่าน่าจะมาด้วยบั้งไฟที่ให้ชุมชนเรามีความสามัคคีกัน
อืม ค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะ
ครับผม
นี่แหละค่ะคือจุดกำเนิดนะคะที่ทำให้ความสามัคคีในชุมชนนะคะ ยิ่งมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นพลังที่ทำให้เราอยู่ได้อย่างแข็งแรงแล้วก็มั่นคงยิ่งขึ้น พูดขนาดนี้แล้วนะคะ ได้เห็นบั้งไฟล้านกันแล้ว แต่ว่า อย่างที่เมื่อสักครู่ทุกคนเปรยมาตลอดเลยว่าจะมีบั้งไฟสิบล้านที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของปีนี้เลย
สิบล้าน
ต้องรบกวนนะคะ ทั้งสองท่านพาไปชมแล้วล่ะค่ะว่าบั้งไฟสิบล้านจะใหญ่โตและอลังการขนาดไหน
อยู่ครับ สิบล้าน อยู่ครับสิบล้านเทเลยครับ
ไปเลยค่ะ และนี่ค่ะ มาถึงแล้วหลายๆคนตกใจว่าเอ้ยคือท่อเดินน้ำที่ไหนหรือเปล่า จะมีการก่อสร้างอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่คือ
บั้งไฟสิบล้านครับ
บั้งไฟสิบล้านนะคะ ที่บอกว่าใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยที่เคยมีวิวัฒนาการ
ขนาดน้ำหนัก น้ำหนักหกร้อยกิโลหกเศษ
น้ำหนัก ดินประสิว
ครับผม
หกร้อยกิโล เทียบกับบั้งไฟแสนนะคะ ประมาณสามร้อยที่หกร้อยก็คือสองเท่าเลย เพราะฉะนั้นในการจุดนี่ถ้าใหญ่ขนาดนี้นี่จุดจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เวลาจุดขึ้นมา
มันตามขนาดนะครับมันใหญ่เพราะคงจุดแรงตั้งแต่การขึ้นก็ขึ้นแรง
โอ้
น้ำหนักตั้งตั้งตั้งหกร้อยกิโล
ค่ะ
ครับผมความยาวหกเมตรห้าเมตรความยาวห้าเมตร
ค่ะ
ครับหน้าท่อสิบสองนิ้ว
ค่ะ
ครับใหญ่ขึ้นมาจากแล้วแสนเนี่ยครึ่งต่อครึ่ง
ก็คือเปรียบเทียบได้ว่าถ้าเราเคยเห็นการขึ้นจรวดของนาซา
ครับครับ
มาที่เพชรบูรณ์ไม่ต่างกันแน่นอน <laughs> อลังการแน่นอนนะคะ
ไม่ต่างกันครับ
เมื่อสักครู่เรามีโอกาสได้พูดคุยนะคะกับท่านรองนะคะที่บอกว่าที่บอกว่าเออจริงๆแล้วในพื้นที่ในเทศบาลตำบลพุเตยเนี่ยจะมีชาวอีสานอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยทำให้ประเพณีเหล่านี้เนี่ยได้ให้แทรกซึมเข้ามา
ใช่
และอย่างนี้ในอีกส่วนหนึ่งที่เป็นชาวเหนือ ซึ่งเป็นชาวพื้นที่เอ่อของชาวเพชรบูรณ์โดยแท้เนี่ยค่ะเขาได้มีโอกาสมาเรียนรู้หรือว่าสนุกสนานกับประเพณีของชาวอีสานแบบนี้บ้างไหมคะ
มาค่ะ มาครบทุกชุมชนค่ะ ค่ะ
อ๋อแสดงว่านี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวอีสานอีกทางหนึ่งด้วย ที่ทำให้ชาวเหนือเองเนี่ยก็ได้ซึมซับแล้วก็ร่วมสนุกไปพร้อมๆกันอืมและอย่างนี้นะคะถามพี่หน่อยดีกว่านะคะว่าในฐานะที่รู้เอ่อเป็นคนที่มาจากพื้นเพของทางภาคอีสานนะคะแล้วได้มาร่วมอยู่ในแผ่นดินของภาคเหนือ แล้วก็ชาวเหนือเองก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมมาเรียนรู้ แล้วก็มีความสุขกับวัฒนธรรมของเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าพึงพอใจมากครับกับทางพี่น้องต่างจังหวัดต่างถิ่นซึ่งมีทั้งภาคกลางและภาคเหนือ
ค่ะ